สวัสดีค่ะ แม่ฝนกับน้องเวลานะคะ วันนี้มาแนะนำกล้องวงจรปิดตัวใหม่ของวาตาชิค่ะ ไว้สำหรับดูความปลอดภัยของตัวเล็กที่บ้านค่ะ ชื่อรุ่นของเขานะคะน่ารักมากเลยค่ะ นั่นก็คือ ดับเบิลยู ไอ โอ ที หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง ค่ะ กล้องจันเจ้ากระต่ายน้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของเขากันเลยดีกว่าค่ะ เวลาน่ารักไหมคะ
ตัวกล้องความละเอียด สอง ล้านพิกเซล สามารถหมุนมุมกล้องได้กว้างถึง สามร้อยห้าสิบห้า องศา และปรับเงยได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ องศา ให้ภาพครอบคลุมทั่วทั้งห้องได้แบบไร้มุมอับสายตาเลยทีเดียว ภาพชัดทั้งกลางวันและกลางคืน มีอินฟราเรดไกลสูงสุดถึง สิบ เมตรเลยทีเดียว ตัวเครื่องมีระบบ Two-way Audio สามารถคุยตอบโต้กันได้ทั้งสองทาง ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตาม รองรับการบันทึกภาพผ่าน เอส ดี Card ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้ทั้ง Android และ iOS สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi เพื่อใช้งานผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวเดียวคุ้มจบครบทุกฟังก์ชันกันเลยทีเดียว
รักพ่อไหมคะ รักมากแค่ไหน รักมากไหม สำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนนะคะ ที่กำลังมองหากล้องวงจรปิดอยู่นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ตาม Shopee Lazada หรือ Facebook Watashi dot official ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย เย้